ตลาดน้อยมาแล้วพี่น้องสบายดี
ฮานะบ่มี
เฮ้ย
ฮานะมี
สบายดีพี่น้องทักทายสบายด
พี่ป่าลุง
ี ป๊าดมื้อนี้ เย่มีถั่ว เอามาถั่ว
ยังมีกะทิบ่
ฮะบ่อ้าย
มีกะทิแล้วก็พุด
พูด
ตลาดพุ่มพวงมาอีกแล้วพี่น้องเลยมาแล้วแม่น้องเนยลงมาซื้อ
ข้าวจี้นะมีอยู่
บ่มีเงิน
ที่เจ้าของเขาไปดอง
ติดหนี้แล้วไว้
เออ
อุ้ยปลา
แล้วก็บระบุเขาสั่ง
มันตื่น
อืม
บื้นผลแล้ว บื้นผลแล้วไอ้
น้อง
วันมื้ออื่น
น้องนัดสิเอาอัน
อ้าว
ปลาดุกบ่
เอาปลาดุกไปปล่อยบ่
บ่
ปลาดุกเขาเจ้าสั่งแล้ว
เออ
เขาเจ้า
เบิ่งสินี่แหละ
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
อ๋อโลเท่าไรเดี๋ยวนี้
อ่า
อันนี้มันฮัลโหลอยู่
บ่ฮอดเขาขายเป็นถุง
พุงมันแดง
มันก็แรงอยู่นะ
ถุงห้าสิบพันกีบ
อืม
อันนี้สิบห้าพันนะ
โลละโลสี่
แล้ว
น่ารถหายวะ
เอาอันนี้
หึ
เอาคอยสิเอาอยู่
สิบห้า
เอาเนี่ย
อันนี้สิบห้าพันสิพากันเอาอยู่บ่
เอา
<laughs> สิบห้าพันพอได้เนย
อาสิรถไห้ดอกเลยอันเดียว
อันเหลืออันเดียวแล้วแล้วลดให้
เอาละ อ่ะคอยสิเอาอยู่
อันนั้นน่ะนะแบ่งครึ่งคนละห้าพันกีบโอเค
เออ
กินคนละครึ่งเอา
เออ
กินคนละครึ่งจบ
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เออ
คนละครึ่งมันอยากได้อันน้ำกันเบิดแหละมันมันมีอันเดียว
เดี๋ยวป้ากระแบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็จบกินแล้วกัน
เออ
เอาอยู่บ่นะชาคนละครึ่ง ฮึบ่เอานะชาบ่เอาแล้ว
บ่เอาบ่เอา
เอาเอาซะ
เนยเอา
เอาผู้เดียวสิ
เออ เออ
เอาผู้เดียวบัดนี้
เอาโลดเอาคนเดียวนะชา
เอาเลย อันนั้นเป็นสิบพัน
เลยเลย
ทางนั้นมียังแหน่
ทางนี้นะ มีแอปเปิ้ลข้าวปุ้นเต้าข้าวมันไก่น้ำหวาน
ไก่น้ำหวาน อ้าวตื่นแล้วเหรอแค่นี้นะ
มีข้าวปุ้น ข้าวมันไก่
นี้ เจ้านี้น้อยตื่นแล้ว
ข้าวบักถั่วดินพอได้เอาหยัง ข้าวจีหวานบ่ หรือน้ำหวานบ่ ข้าวปาดเด้เอาข้าวปาดให้แน่อันหนึ่ง
เป็นอะไร
เลือกเลย
ลาทงยาง
โอ้ยอยากข้าวกำนี่อยากแห้งแต่ว่าพิษกรรม
ลาทงยาง
โอ้บ่พอกินก็ได้
ทงยาง
<laughs> แน่น
กำเวียนจะโดนแหละกินข้าวกำกดโตเลย
ถ้าบ่พิษ <laughs> มือน่ะตาลายเลยตามัว
รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องกินเบิดอันนั้นคือว่า
เออ แบบคือคือเมาเลยนะ
ตานี่บ่เห็นหุ่งแล้ว
อืมแม่น
มืดงุ้มแล้วแหละ
เอียง
มัวมัวเลย
ถ้าไปบ่ทันเลยว่าถ้ามีหากยาสำรองไว้ก็ดีคือกันนะ
เอาไว้ลูก
เออ
เอา
อยู่ได้ยำหากภาคยาที่พ้นกินนั่นแหละที่ว่า
พันบะ
ขนาดไข้แน่นะคันบ่
มันสิเบิดแล้วแต่พ้นน่ะพ้นกินดูโพด
คันบ่มีนะโว้
แม่น
เออ
แม่นอ้วนควรมีไว้ทุกคนนั่นน่ะ
แม่น
เออถ้าบ่ทันอีหลีเนาะมันฉุกเฉิน
เออเฮาพิษแล้วพ้นกิน
แม่น
เจ้าเนี่ย
ไปยิง
ของเนยสิบของอัน
บ่มีข่อยเงินข่อยผมบ่จ่ายได้ข่อยเอาไว้ชื่อไปเขากี่มื้อหนาวแล้วข่อย
มื้ออื่นนะเอามาให้แน่นอน
เออ
เพราะว่าเราเรามื้ออื่นเราสิมาเปิดห้าง
เนย
เออ
มันมีเงินสิบพันนี่แล้วนะ บ่บ่บ่ขึ้นไปเอาปลาทุงไป บ่ได้เอามาก่อน
ได้ถูกก่อน
สามพันนี่
แนะนำเขาเลยนะบอส
เออ
จับกัน
คิดว่าเขาสิ
จักอันวะ
ไม่ค่าเขาสิลงแต่บาทเขาก็บ่ลงมาเขาก็บ่เฮ็ดเลย
อันหกอันบอก บอก
เข้าไปเอา เอานมมันใส่
จานก่อน
บ่ต้องเอาจานดอกเอานั่นแหละเอาถ้วย
วะ
เออ แซ่บบ่เนย
จะกินฮอกกิ้งอย่างที่มันยังไม่ได้
เดี๋ยวพอได้ไปเอาเงินก่อน
นะ
เออ
ช่วยใหญ่ก็ช่วยหน่อยเด็กช่วยใหญ่นะ
สวยยังก็เอามาโหลดคะแนนล่างเองเด้อ ล่างเองกินแล้วรับผิดชอบเอง
ตื่นตัวเลย
ตื่นนะบ่ลูก
ตอนนี้
โอ้ย
มาตันหัว
ให้เพิ่นกินนมก่อน ธรรมชาติได้ข้าวจี่วะ
เพิ่นก็ น้องนาซ่าได้ข้าวจี่น้องเนยได้ข้าวจี่กับครีม
อันตอนแรกว่าสิแบ่งครึ่งบ่
แบ่งครึ่งบ่ยอมแบ่ง
นะชะบ่บ่แม่นบ่ยอมแบ่งนะชะบ่เอานะ
นาซ่าบ่เอานำ นาซ่าว่าไม่เอาดีกว่า นาซ่าก็เลยได้ข้าวจี่มากินกับนมบัดนี้ โอ้ยนางเอ้ยอย่าไปกินเปื้อนมันน่ะเถาะ โอ้
จ่ายเงิน
เสียเงิน
จ่าย จ่ายเงินเออก็จ่ายเงินก็ไม่ดอกกินทั้งถุงมันจ้ะ
ถ้ากินยังบ่เห็นเปื่อนอยู่
โอ้ตัวกินข้าวจี่ก็บ่เปื้อนแล้ว สี่พันบ่ข้าวจี่นะ
พัน
อืม ให้ให้ชิมหน่อยเนยอันหนึ่ง
ไปเปิด
อันเดียวนะอันเดียวตัวมันหลุดออกนะ
นี่
อืม อืม มีครีม
ก็เห็นเป็นมันหมุน
มีครีมนะพี่น้องนี่มันคล้ายๆเค้กอะนะ
อืม
แต่ว่าเค้กเขาจะเขาจะใส่ขนมขนมปังแบบขนมไข่
อืม
แต่นี่เขาจะสิตัดข้าวจี่ใส่อันนี้ ขนมปังแบบอัน แบบกินกับนมเนี่ย
มันงามเนี่ย
แต่ว่าเค้กที่ใส่ขนมไข่แล้วกว่า อือหือ
เป็นยังไง
มันก็อร่อยมันก็อย่างนี้
อืมมันชอบชอบ
พ่อค้าโหลดหายหน่วยนะสิบห้าพันพอ
แม่นมันเหลืออันเดียวเพิ่นก็เลยลด
กินยังมาเปื้อนให้หอเปื้อนหอคิ้วมึงดูบ่นี่
ไหน
กินจังไรมึงอยู่
เอาอีก กินเห็ดกินเถอะละอ่อนนะ กินลายบ่ได้กินลายกระเพาะยังบ่หับ หับแต่ประมาณอ่อนหนึ่งไงแหละกระเพาะหับนะ
เบิ่งแม่เบิ่งดู
คิ้วเพิ่นดูแม่เฮ็ดให้นะพี่น้อง
<laughs> คิ้วยักษ์เหรอ นางยักษ์เอ๋ยไอ้เท้ายักษ์เอ๋ย เออยิ้มแน่แล้ว
<laughs> เพิ่นได้พักผ่อนเด้แต่สิเอาน้ำเกลืออันกะแลให้กินทดแทนอัน ธาตุได้ที่ เพิ่นว่าธาตุธาตุเหล็กบ่อีหยัง ทดแทนเหือที่เสียไปหรือทดแทนความเมื่อยอะนะ ให้ร่างกาย กลับมามีแรงแหน่ ตอนแรกๆนั้น อ่อนอ่อน อ่อนพี่น้องเอ้ยคือผักลวกเดี๋ยวตอนเราไปนะ พอหมอให้กิน
พอลกเท่ๆอยู่อะ
พอหมอให้กินน้ำเกลือแหละเพิ่นก็กลืนในของคนหิวเนาะ ใส่หยังเข้าไปก็กิน
อ่ะก้อนหมอให้กินนั่นยังยังอ้วกนะ
อืมอ้วก
อ้วกท้องสามเถื่ออยู่อยู่ในหั่นนะ อ้วกสามเถื่อ
ก็ถือว่าข้าวซีรีแลคนี่
เบคอน
เบรก เพราะว่าถามมาแล้วเด็กน้อยหลายคนก็แพ้ แบบว่ากินบ่ได้นะ พ่อค้าตลาดให้ลูกเราก็กินบ่ได้คือกัน
อ้วกคือมังงาม
อ้วกคือกันเราก็เลย ก็มี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่า อันเอาข้าวปั่นเป็นพวกบดเอาเองดีกว่า ใส่มังอึใส่ฟักใส่ฟักทองใส่แครอทไปนั่นน่ะเพิ่นว่า
ลองเบิ่ง
คันใส่ก็เป็นตับไก่ไปนั่นน่ะ
รออาหารเนี่ยยังยังอยู่
อันประมาณแปดเดือนพู้นแหละ
อืม
ก็สิกิน
พวกฟักทอง
ฟักทองแครอท
อืม
ไปนั่นน่ะแหละ กล้วยได้ใส่ได้อยู่บ่
บดกล้วยบ่
เออ
จ้ะคือคือ
กล้วยก็สิใช้ได้อยู่กล้วยแบบกล้วยสุกแห้งๆนะ แต่ว่า
เอาไปตบ
ให้กินให้ฮอดหกเดือนซะก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังอีกเจ็ดแปดเก้ามื้อ
หกเดือนหกเดือนเรื่อยๆก่อน
แปดมื้อเก้ามื้อ หกเดือนปลายๆให้ระบบกระเพาะ
ให้ร่างกายกระเพาะ
กลับมาฟื้นฟูมาปกติซะก่อน
เก้าเดือนบ่มีจ้ะ
ตอนนี้ท้อท้อเลยข้าว ข้าวที่เพิ่นส่งมาให้ก็โอ้ย คิดว่าหามสิกินได้
โอ้ย
ก็เด็กน้อยก็ขึ้น บางคนได้บางคนก็กินได้บ่เป็นหยังซีรีแลค
เดี๋ยวกัน ลองเบิ่งสูตรกล้วยเบิ่ง บัดพู้นแหละ ให้เพิ่น กระเพาะเพิ่นแข็งแรงพู้นแหละเนาะ
หกเดือนครึ่งพู้นเด้อสิให้กินเด้อ เนาะ
หกเดือนครึ่งยังกินเนาะ
เนาะ ให้กระเพาะฟื้นฟูก็ เอาแบบนี้ซะก่อน ให้ขูดกล้วยอัน ขูดกล้วยที่มันเละๆนะให้กินซะก่อน เพราะว่า ว่าเรื่องแพ้เนี่ยอาจสิแพ้เกี่ยวกับสารกันบูด แล้วก็
อยากทำ
และมันเฮ็ดให้กระเพาะมันปั่นป่วนน่ะนะพี่น้อง ก็คือคนเรานี่ คือผู้ใหญ่เรานี่กินของพิษแล้วมันสิคลื่นไส้หั้นเดะ
โอ้ยแม่ยา ว่าแม่ ผู้ชายทำมันพอได้ พอได้นี่ยาบะ แม่น
นั่นแหละพี่น้อง
ยาอยากจะบ่ อยากคล้าย
มีแฮงมาแหน่จักหน้อยเห็นเพิ่นกินเบรกก่อน
เนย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 มาเนยมา
อะเนยเนยเนยเอออย่ายกให้เห็นติเห็นว่าเอาลงแล้วไผว่ายกมาให้เบิ่งอีแหละ
มันหอนอ่อนหนึ่งค่ะ เยอะอีกได้หนึ่ง กินคือก่อนกับอ่อนหนึ่งกินอย่างนี้ก็ได้ยังไงอ่อน
บู๊ยให้กินน้องเพิ่น โอ้ยเนยเอ้ยให้กินบ่เป็นตาแซ่บเลยเนย อิ่มเลยใส่ตู้ไว้ อัดใส่ตู้เย็นไว้ มันซาก็กิน
อันก็เห็นเล่นแน่เมื่อวานนี่ซ้ำนี่นะโอ้ยกำลังอ้วกเลยพี่น้องเอ้ย อ้วกอ้วกอ้วกตลอดเลย นะอย่านะ เน้อเน้อเน้อ บ่เอาเด้ออ้วกอะเด้อพ่อเด้อ พอเด้อเศร้าไว้เด้อ เพิ่นอยากเล่นพี่น้องเอ้ยก็เลยอุ้มจักหน่อยให้
นอนพักผ่อน
เพิ่นนอนเล่นนอนพักผ่อน
จึงกินน้ำเกลือ ทดแทน
อยากได้แล้วบ่ได้แล้วอยากให้เลย
กำลังที่เสียไป โอ้ปั๊มกระติกแต่ได้บาดแล้ววาย วาย
ขอบคุณป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อ
ที่เป็นห่วง
อย่าเป็นห่วงต้มเตรียม
ต้มเตรียมน้อย อืมอืม
แก้มยังมียังมีอยู่ ไม่เป็นไรหรอกเพิ่นเออเพิ่นจม
จมยัง น้ำจมยังเฮ้
จมมาจังไดลูก
จมยัง
หายไผ
หึ
ให้เบิ่งเอ้ยเนยบ่ อยากลุกย่างบ่ มาย่างมา มาลุกมา
เอาอย่างมา เอ๊ะ
เอ้ยเนยกับเอ้ยนัชชานี่บ่แล้วจักคืออาแท้ นางงามเด้อนางงามเด้อ เออ
สิไปไหน
สิแล้วแล้วโอ้สิแล้วแล้ว บ่ได้จักโตบ่เนี่ย
สุดเนี้ยคือเห็นนมอ่ะนะสุดได้นะ
<laughs> ไผสิบอดเบิดแล้วบ่จัก
บ่ได้กินดอก
อ่ะสิพากันแล้วแหละบ่นี่นะมันเย็นบ่จะมาพากันมานั่ง
เออไก่ไก่ติ๊กหน่อยในเนี่ยมันอยู่ในกินก็นิ่งๆอยู่
เออ กินในพื้นนี่
เออน่ะ
อืม
เห็นว่าไก่ติ๊กหน่อยมัน
พากันปอกปีกแมงขนุน
เห็นเห็น
จริงจ้าใส่ชุดสีเหลืองได้อย่างนี้ได้
ตึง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 
นี่พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศในเพียงสนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ
ตึงตึงตึง ตึงตึง